ให้เสียงภาษาไทยโดย ตาต้าเอง ถ้าอย่างนั้นจะขอเริ่มพิธีเลยนะครับ เจ้าบ่าวคุณทันจิโร่ คุณจะรักผู้หญิงคนนี้ตลอดไปหรือไม่ จะทำให้เธอมีความสุข จะดูแล จะเอาใจใส่ จะซื่อสัตย์ จะคอยช่วยเหลือ ไม่ทิ้งให้เธออยู่คนเดียว จะ take care ให้อภัยและขอโทษ ไม่ทำร้ายเธอ จะไม่ทำให้เธอต้องทุกข์ใจได้หรือไม่ ครับ แน่นอนครับ ข้าขออวยพร เจ้าสาวคุณคานาโอะกับคุณทันจิโร่แล้ว คุณจะรักผู้ชายคนนี้ตลอดไปหรือไม่ จะทำให้เขามีความสุข จะดูแลเขา เป็นภรรยาที่ดี ซื่อสัตย์ต่อเขา จะช่วยเหลือเขา ไม่ทิ้งให้เขาต้องโดดเดี่ยว จะเอาใจใส่ ให้อภัยและขอโทษ ไม่ทำร้ายเขา ไม่ทำให้เขาต้องทุกข์ใจหรือไม่
แน่นอนค่ะ
งั้นก็จูบสาบานได้ ลิงก์ต้นฉบับจะอยู่ใต้คลิปนะครับ หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ช่องตาต้าเอง เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกลิ้งกลิ้งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ โอ้ แล้วก็กลับมาแล้วนะครับ กลับมาทำคลิปแล้วครับ ขอโทษทุกคนด้วยนะฮะที่ผมไปไปมาๆหายๆนะฮะ โดยที่ไม่ได้ชี้แจงอะไรเลย เพราะว่าผมน่ะขี้เกียจมากๆเลยครับ <laughs> หยอกหยอกหยอกพอดีว่าช่วงหนึ่งผมติดถ่ายรูปนะฮะ ก็เลยไม่มีเวลาทำคลิปเท่าไหร่ ถ้าใครที่ติดตาม Facebook ผมนะ ก็จะรู้ว่าผมน่ะลงงานถ่ายรูปรัวๆเลยฮะช่วงนี้ <laughs> นั่นแหละครับ แต่ตอนนี้กลับมาแล้วนะครับ จะถึง สองหมื่น ซับแล้วด้วย ขอบคุณทุกคนมากเลยนะฮะที่ติดตามกันมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ